สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับทำนายทายทักมั้นยิปซีนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะสำหรับทุกกำลังใจดีๆนะคะ ที่เพื่อนๆนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับมันมาโดยตลอดนะคะ ค่ะและในวันนี้นะคะมั้นยิปซีนะคะ จะมาทำนายทายทักให้กับเพื่อนๆนะคะ โดยการ Pick a deck นะคะ ในหัวข้อเรื่องนะคะ จุดเริ่มต้นของคุณนะคืออะไรนะคะ ในปีใหม่นี้นะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าวันนี้นะคะไพ่นะคะจะบอกอะไรกับเพื่อนๆนะคะ มีไพ่อยู่3กองด้วยกันนะคะ กองที่1สีเขียว กองที่2สีแดง กองที่3สีฟ้านะคะ เพื่อนๆตั้งจิตอธิษฐานก่อนเลือกทุกครั้งนะคะ ไพ่นะคะอาจจะมีตรงบ้างนะคะ ไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ เพราะทุกสิ่งอย่างนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไปตามตัวตนของเจ้าของโชคชะตานั่นเองนะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆเลือกได้แล้วนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองสีเขียวนะคะ ไพ่จะบอกอะไรกับเพื่อนๆนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าจุดเริ่มต้นของเพื่อนๆนะคะ ในปีใหม่นี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองสีเขียวนะคะ วันนี้ไพ่จะบอกอะไรนะคะ ค่ะ 9ไม้เท้า 8เหรียญ 3ดาบ ราชินีถือดาบ 7ถ้วย เด็กถือถ้วย 5ถ้วย 1เหรียญนะคะ ค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่า วันนี้นะคะไพ่จะบอกอะไรกับเพื่อนๆนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองสีเขียวนะคะ ค่ะ เราจะมาดูกันเลยนะคะว่าจุดเริ่มต้นนะคะ จุดเริ่มต้นของเพื่อนๆนะคะ ที่เลือกกองสีเขียวนี้นะคะไพ่จะบอกอะไรกับเพื่อนๆนะคะสำหรับปีใหม่นี้นะคะ จุดเริ่มต้นของคุณนะคะ <coughs> ค่ะ ตามไพ่นะคะได้บอกว่า คุณนะคะ อาจจะรู้สึกแบบเหนื่อยนะคะ และท้อกับ กับการที่จะต้องแบบ ทนหรือว่าการที่ต้องทำอะไรแบบที่แบบว่าซ้ำซากหรือว่าจำเจนั่นเองนะคะหรืออาจจะหมายความว่าคุณนะคะมีความแบบเพียรพยายามที่แบบอย่างมากหรือว่ามีความมุมานะอุตสาหะมากๆนะคะในการทำอย่างสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะหรือว่าอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าทำในสิ่งที่คุณกำลังทำกันอยู่นะคะ บางอย่างคุณก็รู้สึกว่า ไม่ว่าจะทำขนาดไหนนะคะผลออกมาคุณก็รู้อยู่แก่ใจนะคะ แต่คุณก็ยังทนทำต่อไปนะคะเหมือนแบบไม่เหนื่อยเลยนะคะ อาจจะมีบ้างนะคะที่รู้สึกแบบ พึงพอใจกับสิ่งที่คุณได้ทำหรือได้ลงมือทำไปแล้วในระดับหนึ่งนะคะแต่ว่ามันก็คือยังไงอ่ะมันก็ยังไม่พอใจเท่าที่ควรนะคะสำหรับคุณอยู่ดีนะคะ เรื่องของการงานนะคะ คุณนะคะ มีการคิดหรือว่าวาดหวังหรือว่าวางแผนไว้ว่าจะต้องออกมาแบบดีอย่างโน้นแบบดีอย่างนี้ แต่ว่าท้ายที่สุดก็คือแบบไม่เป็นดั่งที่คุณหวังนะคะ แต่ก็ไม่ได้แย่ไปซะทีเดียวเลยนะคะ การเงินนะคะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ คนมีคู่นะคะ จะพูดยังไงดีเนาะ ระวังนะคะมือที่3นะคะอาจจะเข้ามาแทรกนะคะระหว่างคุณนะคะคุณทั้งหลายนะคะ ยังไงก็ต้องมีสติอยู่เหนืออารมณ์นะคะค่อยๆคุยกันค่อยๆพูดกันดีๆนะคะอย่าได้ทะเลาะกันนะคะบ่อยนักไม่ดีนะคะ ส่วนคนโสดนะคะมีเกณฑ์นะคะจะได้เจอคนถูกใจค่ะ ปัญหาทุกๆปัญหานะคะย่อมมีทางออกนะคะขอให้คุณทั้งหลายนะคะมีสติอยู่กับตัวเสมอ ค่อยๆคิดค่อยๆแก้ไขนะคะ แล้วทุกอย่างจะคลี่คลายเองนะคะแล้วคุณนะคะจะได้พบกับความโชคดีนั่นคือแบบคำตอบของคุณนะคะอย่าหักโหมงานหนักเกินไปนะคะผ่อนคลายความเครียดบ้างนะคะ ค่ะเรามาดู เพื่อนๆที่เลือกกองสีแดงนะคะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองสีแดง จุดเริ่มต้นนะคะของคุณในปีใหม่นี้นะคะ ไพ่จะบอกอะไรกับเพื่อนๆนะคะ ขอไพ่นะคะ10ถ้วย ราชาถือเหรียญ 4 เหรียญ ราชาถือถ้วย High Priestess The Sun Wheel of Fortune แล้วก็9ดาบค่ะ <coughs> ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองสีแดงนี่นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าจุดเริ่มต้นของคุณนะคะในปีใหม่นี้นะคะไพ่ได้บอกอะไรกับเพื่อนๆนะคะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะ <coughs> ค่ะจากไพ่นะคะ ไพ่ได้บอกว่าคุณประสบความสำเร็จเกือบจะแทบทุกด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรัก หรือสุขภาพนะคะ คือทุกอย่างดูดีสำหรับคุณไปเลยนะคะ หรือจะอาจจะกล่าวอีกในหนึ่งว่าคุณนะคะ จะพูดว่าคุณนะคะมีพื้นฐานมาจากครอบครัวที่ดีแล้วก็มีความมั่นคงนั่นเองนะคะ ทุกอย่างนะคะดูเหมือนจะแบบไม่มีปัญหาสำหรับคุณเลย แต่ อยากจะให้ลดความที่แบบนิสัยที่แบบว่าความดื้อรั้นนิดๆอะไร ทะนงตัวหน่อยๆหรือว่าความคิดเล็กคิดน้อยนะคะอะไรทำนองนี้นะคะพยายามเพลาๆลงบ้างจะดีมากเลยนะคะแล้วคุณก็จะได้ไม่ต้องมาปวดหัวบ่อยนะคะ ค่ะจาก เรามาดูกันนะคะกองที่3นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองสีฟ้านะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองสีฟ้านะคะ จุดเริ่มต้นของคุณคืออะไรนะคะในปีใหม่นี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองสีฟ้านะคะ ค่ะขอไพ่นะคะ 4เหรียญ อัศวินถือถ้วย 6ไม้เท้า เด็กถือไม้เท้า 9ดาบ 5ดาบ 7เหรียญ แล้วก็อัศวินถือเหรียญนะคะค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองสีฟ้านี่นะคะ มาดูกันนะคะว่าไพ่ได้บอกอะไรกับเพื่อนๆนะคะ ตามไพ่นะคะไพ่ <coughs> ได้บอกว่า คุณนะคะยังยึดติดกับอดีต หรือว่ายังแบบยังไงคะคือยังรู้สึกแบบ ยังมีความรู้สึกผูกพันกับอดีตมากไปหน่อยนะคะ หรือคุณนะคะคือพูดยังไงคือคุณมีความวิตกกังวลคือคุณยังพะวงอะไรอยู่ในใจทำนองนี้นะคะคุณนะคะต้องปล่อยวางบ้างนะคะการงานของคุณนะคะ เริ่มเป็นที่ยอมรับในหมู่คณะแล้วก็เริ่มมีความก้าวหน้ามากขึ้นนะคะการเงินของคุณนะคะเริ่มมีเงินเก็บมากขึ้นนะคะ จะได้มีเงินแบบใช้สอยไม่ขัดสนแล้วนะคะ ความรักนะคะคุณมีคู่นะคะหรือว่าคนมีครอบครัวนะคะ อาจจะมีการทะเลาะกันบ้างนะคะเป็นธรรมดานะคะก็ต้องค่อยๆคุยกันนะคะอย่าใช้อารมณ์มากเกินไปนะคะ ส่วนคนโสดนะคะมีเกณฑ์จะ ถูกใจกับจะว่ายังไงดี จะว่าคู่อริหรือว่าคนที่แบบไม่ปลื้มก็อาจจะเป็นได้นะคะจะพูดในทำนองที่ว่า จะบอกอะไรดีนะคือคนโสดนะคะเกลียดอะไรนะคะจะได้เจอสิ่งนั้นนะคะระวังนะคะ ยังไงก็หมั่นดูแลสุขภาพด้วยนะคะอย่าเครียดมากเกินไปนะคะสวัสดีมีความสุขทุกท่านนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ